สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผมอาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ นะครับผมมกราคม สองห้าหกแปด นะครับผมก็มีสินค้าเข้ามาจัดจำหน่ายหนึ่งเครื่องนะครับผมวันนี้เป็นคีย์บอร์ด Yamaha A สองพัน นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นสินค้ามือสองนะครับสภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ พร้อมชุดเสียงแซมปิ้งนะครับผมเครื่องดนตรีไทยอีสานต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ชุดจังหวะไทยอีสานต่างๆเยอะแยะมากมายพร้อมเล่นพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวมาดู รายละเอียดตัวเครื่องเลยนะครับผม Yamaha A สองพัน นะครับผมรุ่นอัปเดตนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งชุดเสียงแซมปิ้งได้นะครับผมมีทั้งชุดเสียงต่างๆสมจริงเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพิณแคนซอโหวดนะครับระนาดปี่ผู้ไทยนะครับ ดี ห้าสิบ วาย ซี นะครับเสียงยอดฮิตต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับครบ จบทุกอย่างเลยนะครับ ออกงานรับงานได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ชุดจังหวะไทยอีสานต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลำซิ่งลำเพลิน สามช่าบิกินโบเลโลนะครับ แล้วก็จังหวะเพลงต่างๆนะครับผมสามารถเล่นเพลงใหม่เพลงเก่าได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ นำจังหวะรุ่นใหม่ๆมาใส่เล่นได้นะครับตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่ งบประหยัดนะครับผมตัวนี้ นะครับออกงานรับงานได้นะครับผมตัวนี้ฝึกซ้อมจบทุกอย่างนะครับผมตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับสามารถเสียบ ยู เอส บี นะครับผมแฟลชไดรฟ์นะครับป้อนจังหวะป้อนข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับเสียบเข้าเครื่องเสียงมิกเซอร์ได้เลยนะครับผม Yamaha A สองพัน รุ่นอัปเดตนะครับผม สภาพสินค้ารอบๆนะครับโดยรวมอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยนะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่งบน้อยนะครับผมตัวนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับคุ้มนะครับผมทั้งชุดเสียงแซมนะครับเสียงแซมเหมือนกันกับ Yamaha เอส เก้าห้าศูนย์ นะครับผมแล้วก็จังหวะต่างๆนี้เล่นได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงให้ฟังคร่าวๆนะครับผม ติดตั้งชุดเสียงให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมเล่นได้เลยนะครับผม เสียงต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมออกงานรับงานได้เลยนะครับ อันนี้เสียงแคน layer ได้นะครับผมกดหนักกดเบาได้นะครับ เสียงมีครบทุกเสียงนะครับผม โอเคนะครับตัวอย่างเสียงเบื้องต้นคร่าวๆนะครับผมก็คือชุดเสียงแซมปิ้งนะครับเครื่องดนตรีไทยอีสานต่างๆเสียงสมจริงนะครับมีครบทุกอย่างทุกเสียงเลยนะครับผมจังหวะไทยอีสานต่างๆนะครับเบื้องต้นนะครับผม ครับผมตัวอย่างเสียงเบื้องต้นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวลงให้ฟังเต็มๆท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังเต็มๆนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมสินค้าตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้ Yamaha A2000 นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมรวมจัดส่งทั่วไทยเลยนะครับสามารถสั่งซื้อนะครับโอนเงินได้นะครับผมหรือว่าเก็บเงินปลายทางได้นะครับจัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับผมโทร ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สาม อาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับหรือว่าจะติดต่อทาง Facebook นะครับผมพิมพ์ชื่อค้นหาอาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดได้เลยนะครับผมทักข้อความเข้ามาหรือโทรเข้ามาเลยก็ได้นะครับผมเข้ามาปรึกษาพูดคุยได้เลยนะครับผม สามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็มีอะแดปเตอร์หรือมีกระเป๋าให้นะครับผมแล้วก็จะมีสินค้าอื่นๆจะจำหน่ายเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับรุ่น Yamaha หรือรุ่นอื่นๆนะครับมีตั้งแต่ราคาหลักพันนะครับหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับลูกค้ามีงบเท่าไหร่นะครับมีต้นทุนเท่าไหร่ก็เข้ามาพูดคุยปรึกษาได้เลยนะครับผมสามารถนำสินค้ามาแลก turn ได้นะครับผมนำคีย์บอร์ดมาแลก turn เอารุ่นใหม่รุ่น ใหญ่ได้นะครับมีรุ่นเล็กๆก็สามารถนำมาแลก turn ได้นะครับผมมีอุปกรณ์ต่างๆจะจำหน่ายนะครับผมของคีย์บอร์ดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับผมขาตั้ง อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมชิ้นส่วนต่างๆนะครับลูกค้าหาชิ้นส่วนไหนอยู่นะครับหาอะไรตัวไหนอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับมีจำหน่ายทุกอย่างนะครับจบที่เดียวเลยนะครับผม แล้วก็จะมีชุดเสียง sampling นะครับของคีย์บอร์ด Yamaha นะครับหรือว่าจะเป็นของรุ่น Roland รุ่น Korg นะครับผม ท่านใดมีคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับอยากซื้อเฉพาะชุดเสียง sampling นะครับหรือว่าชุดจังหวะไทยอีสานต่างๆนะครับนำไปใส่ของคีย์บอร์ดของท่านที่บ้านนะครับก็สั่งสั่งซื้อได้เลยนะครับผมสามารถจัดส่งเป็นแฟลชไดรฟ์หรือ ยู เอส บี นะครับไปให้ถึงบ้านนะครับสามารถติดตั้งลงเองได้เลยนะครับสำหรับท่านที่มีคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับผม รายละเอียดสินค้าก็จะประมาณนี้นะครับผมก่อนจะจบคลิปไปนะครับผมฝากทุกท่านนะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดด้วยนะครับผมกดติดตามกด ถูกใจนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่างๆนะครับจะมีสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายเข้ามาจัดจำหน่ายทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับผมสวัสดีครับ